สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับเกม Sakura กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำสงครามก็คือจะเอา มาแบบว่าเอาคนมารวมกันนะทุกคนนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ แต่เราอยากกระโดดมากเลยเพราะมันกระโดดสูงมาก เนี่ยมันกระโดดสูงมาก ไปแต่ละครั้งคือสูงค่ะ อ่ะพูดได้อย่างเดียวเลยว่ามันสูงมากเลย เนี่ยมันไม่เหมือนคนอื่นที่ใส่ชุดนินจาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ใครจะทำตามหรือไม่ทำตามก็แล้วแต่นะคะ ตอนแรกที่เราเป็น Little Girl นะคะ เราจะเป็นหรือไม่เป็นก็แล้วแต่เนาะ แต่เราจะเป็นนะคะ แล้วเราก็จะเอาอาวุธของเรานะคะ ก็คือมันเป็นคาถาทุกคนมันจะมีสองอัน แต่เราจะเอาอันแรกนะคะ มันดีแล้วเราก็ ก็คือเอาไปแบบ อันเนี้ยทุกคน ไปปล่อยพลังใส่กับพวกบัญชีที่อยู่ตรงนี้นะคะ ไปปล่อยอ่ะ เราต้องขยับไปใกล้ๆนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันหายนะคะ อ่ะ นี่มาแล้วค่ะ ปล่อยใส่เลยค่ะ มันก็มีเสียงแบบนี้ห้ามให้ใครลุกขึ้นมาได้ แต่ใครใครลุกได้ก็ให้ลุกขึ้นมาเลยนะคะทุกคน อ่ะ อ่ะ ปล่อยไปใส่ค่ะ ปล่อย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  แล้วพวกนี้เห็นนะคะ แล้วก็ปล่อยไปใส่พวกนี้อีกเลยทุกคน ปล่อยให้แบบไม่มีใครรอดเลยนะคะ คือใครจะรอดก็รอดแต่เราไม่รอดนะคะทุกคน อ่ะ นี่แล้วเราก็ให้เราว้ามาที่คาเฟ่นะคะ แล้วก็ตกลงเลยอ่ะ อันนี้ก็จะมีคนออกมา แล้วก็ปล่อยพลังไปใช้หมดค่ะ ปล่อยไปค่ะ ให้มันเอาอยู่ก่อนนะทุกคน แล้วแต่สถานที่ที่เราจะเอานะคะ เราจะเอาหน้าตรงตรงหน้าคาเฟ่นะคะ แล้วก็มาอยู่เลยตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กลายเป็นตัวอื่นนะคะ เราจะเป็น Little Boy ที่กำลังจะมาเล่นสวนสนุกนะคะ เราไปดูกันว่า ต้องทำอะไรนะคะสำหรับเด็กผู้ชายคนนี้ อ่ะ ก็คือปล่อยให้สงครามมันเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ รอไปนะคะ ต่อไปให้เราไปเอารถนะคะ รถแบบ คันไหนก็ได้ไปชนคนอยู่ใกล้ๆนะคะ แต่ห้ามชนพวกนั้นเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมานี้แล้วนะคะ ให้เราชนอะ ชนแบบว่าชนคนนี้ทุกคน โอ้โห มาก่อนยังไม่ได้ชนเลยทุกคน ให้เราเลือกคนนะคะ เดี๋ยวเราขอขี่ไปเลือกก่อนเนาะ อ่า ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมรถเรามันเป็นอันอื่น เพราะว่า รถเรามันพังแล้วนะคะ เราก็เลยทิ้งไว้ตรงนั้นไปเอาคันใหม่เลยนะคะ แล้วก็ขี่ไปต่อเลยค่ะ ขี่ไปก็คือไปชนใครก็ได้ให้มันอยู่หน้าตำรวจ หรือว่าจะชนตำรวจก็ได้นะคะทุกคน เราเลือกที่จะชนตำรวจ แต่เราต้องเอาให้ได้อยู่ก่อนนะคะ ไม่งั้นตายหมด น่ะ มาแล้วนะคะ มาแล้วจริงๆ มาแล้ว เออ แล้วก็ชนไปให้หมดเลยค่ะ พอให้แบบเอาอยู่นะคะ แล้วเราถึงจะเป็นตัวละครอื่น อ่ะ อ่ะชนไปค่ะชนไปจนตายเลยค่ะชนคือต้องเอาอยู่ก่อนนะคะคือถ้ามันเอาไม่อยู่เนี่ยเราก็ต้องทำก่อนนะคะห้ามให้รถเข้าไปเด็ดขาดนะคะไม่งั้นออกมาไม่ได้เนี่ยต้องเปลี่ยนคัน อ่ะนี่ตำรวจก็มาแล้วนะคะเราก็คือรอชนอย่างเดียวไม่รออะไรเลยค่ะ อ่ะตอนนี้ก็คือ พวกมันไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะเราก็ลงมา อ่ะเราจะทำร้ายตำรวจเลยก็ได้นะคะ อืม แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วเอาคนอื่นมาผสมผสานก็ได้นะคะมันก็จะอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะ นี่เราก็ยิงไปเลยค่ะยิง นี่ค่ะยิงเลย ยิงอ่ะยิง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 อ่ะตำรวจใกล้ตายก็ ยิงไปค่ะห้ามให้มีใครมายิงเรานะคะ อ่ะ ยิงไปจนหมดค่ะอ่ะ นี่แล้วให้เราเหมือนเหมือนแบบว่าไปต่อสู้กับใครคนนึงก็ได้นะคะที่เขายัง มีชีวิตอยู่เนี่ย อ่ะก็เช่นเด็ก เอิ่มตำรวจคนนี้นะคะยิงไปค่ะยิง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 แล้วให้เราอยู่ตรงนี้นะคะแล้วเป็นตัวละครอื่นเราจะ เป็นเป็นตัวนี้นะคะเพื่อที่จะไปถล่มเขานะคะไปถล่มยากุซ่านะคะ หรือว่าเราจะไปถล่มใครก่อนก็ได้นะคะอ่ะ อาวุธของเราก็มีแค่นี้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงตอนแรกนะคะให้เราวาร์ปมาที่ แก๊งยากุซ่านะคะแล้วก็รอพวกมันวิ่งอยู่ตรงนี้ค่ะฆ่าให้ตายเลยนะคะฆ่าแค่คนหนึ่งมีอีกคนหนึ่งมา ฆ่าให้หมดค่ะอ่ะคนหนึ่งตายแล้วอีกคนหนึ่งก็ยังไม่รู้ตัวอีกนะคะว่าเพื่อนมันตาย อ่ะตายหมดแล้วนะคะ เข้ามาเอาปืนแล้วก็ไป ดูกับพวกนั้นนะคะใครจะไปซื้อยาเต้นเต้นให้ก็ได้นะคะเราจะไปซื้อนะคะ ว่ามาที่ที่ซื้อยาเลยแล้วเราจะไปซื้อยาเต้นมาสองกระปุกนะคะ โอเคต่อไปก็มาที่ยากุซ่าเหมือนเดิมเนาะ อ่ะ เราจะให้มันเต้นถึงจะยิงง่ายๆนะคะ เราลงมาก่อนเลย แล้วก็ วางยาเต้นเข้าไปค่ะ มันไม่เต้นอ่ะทุกคนทำไมอ่ะเอ้ยทำยังไงดี เนี่ยออกมานะคะทุกคนแล้วก็ได้ปืนมาแล้วก็ยิงไปเลยค่ะ คือมันอาจจะใช้ไม่ได้ผลนะคะอ่ะยิงไปเลยค่ะยิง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 ให้หมดเลยค่ะมีใครก็ยิงให้หมดเลยค่ะยิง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 จนตายนะคะยิงไปเลยค่ะยิงไปไม่ต้องเปลืองลูกกระสุนนะคะ ยิงไปเลยค่ะอยู่ข้างใต้ก็ยิงไปให้ตายหมดเลยนะคะอ่ะ อ่ะ ใครออกมาก็ยิงไปให้หมดเลยค่ะ นี่นะคะบางคนก็จะตื่นด้วยนะคะ ทำไมมันมีน้อยจังเลยอะ เออ แล้วก็ว่างั้นแหละอีกคนนึงมันไปไหน อ่ะก็คือมันยังไม่ตายหมดนะคะแล้วก็ยิงไปจนตายเลยค่ะยิงยิงยิงไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ่ะ เรายังฆ่าหัวหน้ามันไม่ได้ใช่ไหม หรือว่าฆ่าได้แล้ว อ่ะ ถ้าเราไม่แน่ใจนะคะ ให้เรานะคะ เข้ามา แล้วก็ไปดูข้างบนนะคะทุกคน อ่ะ มาแล้ว อ่ะ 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 ออกมาก็ยิงเลยค่ะ อ่า ไปให้ตาย ยิงไปให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องเปลืองลูกกระสุน ยิงไปอีกค่ะ อ่ะ ตายข้างในเรียบร้อยนะคะ ยิงไปข้างนอกอ่ะ อืม ไปตรวจสอบดูนะคะว่า เราจะเอาข้างในด้วย อ่ะ ข้างในมาแล้วค่ะ ว่ามาที่ยากุซ่าเลยนะคะ แล้วก็รอให้พวกมันมาเนาะ รอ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 ก่อนนะคะ ก็จะวิ่งช้าๆนิดนึงเนาะ เพราะว่า ไม่รู้เพราะอะไร อ่ะ รอแล้วก็เตรียมรอ เหลือแค่ห้านัดเองอะ มันจะหมดเร็วๆนี้นะคะ ต้องรีบกำจัด อ่ะ มาแล้ว ยิงไปเลยค่ะ ใครอยากตายอีก แล้วก็ยิงไปให้แล้วค่ะ ยิง อ๋อ โอ้โห อ่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ลูกน้องมันยังอยู่ เราต้องเอาลูกน้องให้รอดนะคะ ไม่ได้ให้รอดค่ะ ให้ตายหมดเลยค่ะ พูดผิดนะคะ ตายหมดกันยัง ตายหมดแล้วใช่ไหม เราขอยิงซ้ำอีกลูกนึงนะ เรากลัวมันยังไม่ตายอ่ะ คิดลูกกระสุนมันพอดี เข้าไปดูด้านในกันค่ะ คือด้านในไม่เจอใครเลยนะคะ เราจะไปเอาปืน แต่ว่าเราจะให้เป็นตัวบอยมานะคะ เราจะไปไปล้มที่ร้านเค้กก่อนนะคะ อยู่นี่นะคะ เค้กช็อป แล้วก็จะเจอเอิ่มอะไรของเด็กๆตรงนี้นะคะ ให้เราไปเลยค่ะ ไปถล่มนะคะ ไปถล่ม ให้คือแบบ ถล่มจนจะไม่มีที่อยู่แล้วอะทุกคนไปถล่มอะมันจะไม่ มันจะแบบมีมีเสียงขึ้นว่าเราไปทำอะไรแต่ว่า พวกมันอาจจะสู้กันเองเป็นทีมแดง ทีมชมพูกับทีมเหลือง เอ้า ลูกกระสุนหมดแล้วทุกคนทำยังไงดี ถ้าลูกกระสุนหมดนะคะ ไปเอาปืนยากุซ่าก็ได้ แต่ว่าเราจะใช้อันนี้จะรอดไหมเนี่ย ไม่เป็นไร รอยิง อ่ะ ยิงเลย ไปไป ไปโฮมเกิลค่ะ นี่ก็คือมันจะเกิดเหตุการณ์ถ้ามันวิ่งมาได้เนี่ย เราขอไป ถ้ามันวิ่งมาได้นะทุกคน เราจะบอกเลยว่าถ้ามันวิ่งมาได้ ก็คือเราจะให้เกิดเหตุการณ์ตรงคาเฟ่ค่ะ เออ ตรงนี้มันก็เริ่มซบเซากันลงแล้วนะคะ นี่ค่ะ คือถ้าพวกมันวิ่งมาเนี่ย จะให้อยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะฆ่าคนนะคะ ฆ่าไปเลย อ่ะตายหมดแล้วค่ะ อืม ให้เราฆ่านะคะ มันจะใช้เวลาฆ่าไม่นานหรอกนะ แต่เราก็ก็คือต้องฆ่าทุกคนคือยังไงยังไงก็ต้องฆ่า ไหนๆก็มาแล้วก็ฆ่าให้หมดเลยอะ เจ้าของร้านก็ยังไม่ไปนะคะ ฆ่าไปให้หมดเลยค่ะ อ่ะ เราฆ่าหัวอะไรกันนะ ปุ๊บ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 เอาไม่ตายเฉยอะ มันเป็นมนุษย์ที่อัจฉริยะมาก ฆ่าไปค่ะ ฆ่าไปเจอแต่โอ้ยโดนเราเราตายแน่เลยอะ เราตายแน่ทำยังไงดี มาแล้วค่ะ มาแล้วอ่ะ แล้วก็คือต้องให้ หญิงผู้เก่งกล้านะคะ เอาพี่หมีดีกว่า พี่หมี เราคิดว่าพี่หมีอาจจะช่วยได้นะคะ แล้วก็คือ คนก็คือเดินมาแล้วค่ะ ก็คือ ไม่รู้เลยว่าทำไมเขาเดินมาเร็วจังเลยอะ เออ เข้ามาเร็วมาก แล้วก็ปล่อยนะคะ อ่ะ ใครเนี่ย เดี๋ยวเราต้องพูดกับเขาก่อนนะคะ อ่ะ เขาเลือดใกล้หลุดและปล่อยให้เขาตายยังดีกว่านะคะ เลือดเหลือนี้นะ เอาเขาไปปล่อย โอเคค่ะ เขาตายแล้วนะคะ ตายไปเรียบร้อย เรามาสู้กับเด็กๆพวกนี้ดีกว่า อ่ะ เอาไปเลย ไม่ไหวแล้วอ่ะ ขอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้แล้วเลยทุกคน เราต้องปล่อยให้เขาสู้กันเองอ่ะ ไม่งั้นเราตายแน่ อ่ะ อ่ะ สู้ไปละ อ้าย ฉันตายแล้ว ยังไม่ตายนะคะทุกคน อ่ะ คือตอนนี้ศพคนไหม้นะคะ อ่ะ ใส่อะค่ะ ใส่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 ไปหมดเลยค่ะ แบบว่าตัวตายแล้วตายเร็วตายแล้วทำไงดี อืม ถ้าเราตายแล้วนะคะ เราไป Little Boy ดู อ่ะ ไม่ได้แล้วแหละ อ่ะ บ๊ายบายนะคะ ทุกคนก็คือตายแล้วคือ ก็ให้รับชมกันแค่นี้นะคะ